ผู้ชายไม่ใช่สเปค ชีวิตปัจจุบันบุ๋ม รัญญาไม่ออกทีวี พบรักแท้ใช้ชีวิตอยู่ภาคเหนือ จากงานแสดงเบื้องหน้าที่พร่ำบอกตัวเองอยู่เสมอว่าทำไปเพราะเงินและไม่ใช่สิ่งที่ชอบเลยสักนิด แต่กลับเป็นสิ่งที่เธอทำได้ดีที่สุด ด้วยความสามารถบวกกับความตั้งใจและพรสวรรค์ บัดนี้กลายเป็นอาชีพที่เธอรักโดยที่ไม่รู้ตัว ต่อด้วยการเป็น acting coach ผู้ที่มาช่วยเสริมทัพให้ละครสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น และอีกก้าวสำคัญกับการเป็นผู้กำกับการแสดง ก่อนจะเป็นนักแสดงเจ้าบทบาท จริงๆไม่ชอบไม่อยากเป็นดาราเลยนะคะ อยากเป็นพยาบาล แต่ว่าแม่ให้หยุดเรียนปีหนึ่งก็น้อยใจเสียใจ แล้วแม่ก็บอกว่าโรงเรียนการแสดงช่องสามเขาเปิดสอนฟรี อยากให้เราไปเรียน ย้ำนะคะว่าเรียนฟรีไม่เสียเงินสักบาท แต่ใจเราไม่อยากไปเรียนเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยากเป็นดารา จะให้ไปเรียนทำไม ไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยไปค่ะ แล้วพอดีว่าได้เงินด้วยเพราะว่าจะมีโมเดลลิ่งติดต่อให้ไปงานนู่นนี่นั่น อีเวนต์ถ่ายแบบเดินแบบ เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ได้วันละพันนี่ไม่น้อยนะคะ เราก็เลยไป หลังจากนั้นก็เรียนต่อไปเรื่อยๆ ผลงานแจ้งเกิดก็คือเรื่องนางเอกเลยค่ะ และได้เป็นนางเอกของพี่ไก่อยู่ประมาณ สองถึงสาม เรื่อง ไปเล่นรัดฟิล์มก็ยังเป็นนางเอกอยู่ เล่นนางเอกสลับกับนางร้ายไปเรื่อย บางทีก็เล่นเป็นตัวตลก เราไม่ได้ยึดติดกับบทนางเอก พี่ไก่สอนมาอย่างนี้ แล้วบุ๋มเองก็ไม่ได้นึกเลยค่ะว่า ฉันจะต้องเป็นนางเอก แต่นึกแค่ว่ามันเป็นอาชีพ ที่เล่นละครเรื่องไหนจะต้องทำงานเรื่องนั้น แล้วก็ต้องได้รายได้ คือทำทุกอย่าง บทไหนก็เล่น หนังก็เล่นด้วยค่ะ ของ ไฟว์สตาร์ เล่นของอารุตรณภพ นั่นก็ดังอีกเหมือนกัน เล่นเป็นบทคนใช้ที่ได้กับเจ้านาย ก็คือพี่แซมยุรนันท์ เรื่องดงดอกไม้ จากเบื้องหน้าสู่งานเบื้องหลัง บุ๋มเริ่มจากการเป็น acting coach ค่ะ โดยพี่จิ๋มมยุรฉัตรส่งเด็กมาให้ช่วยดู คือแอปทักษอร และลดาเองชวเดชาสิน ตอนนั้นพี่จิ๋มจะทำเรื่องริษยา นานมากแล้วค่ะ เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว นั่นคืองานชิ้นแรกที่ทำ พอเริ่มงานนั้นปุ๊บก็เหมือนมีมาเรื่อยๆ แล้วสมัยนั้นจะมีดาราเพิ่มเข้ามาเยอะแยะ นักแสดงส่วนใหญ่จะเล่นละครไม่เป็น บางทีผู้กำกับอาจดู acting ไม่ทั่ว เขาก็เลยเอา acting coach เข้าไปช่วย เลยเริ่มมีอาชีพ acting coach ประจำกองต่างๆ ก็ทำมาเรื่อยๆ และที่หนักๆเลยก็คือมาทำให้กับกองพี่ไก่แทบทุกเรื่องเลย ถามว่าเหนื่อยไหม บุ๋ม รัญญาตอบว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะ ชอบที่สุด เพราะหนึ่งเราได้เปรียบคนอื่น เพราะเราเรียนมา สองเราเป็นนักแสดง เราจะเข้าใจวิถีของนักแสดงด้วยกันว่าเขาอยากรู้แบบไหน และอธิบายแบบไหนให้เขาเข้าใจมากที่สุด ก็เลยชอบค่ะ